เจอ influ เยอะแยะมากมายเลย
โอ้ดูคึกคักมากเลยค่ะ คิดว่านี้น่าจะทำให้เอ่อทุกคนแบบมีรายได้เพิ่มขึ้นนะ หวังว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่แบบดีมากๆเลยสำหรับการที่มาร่วมงานของ Shop Genix นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแบบเปิดโอกาสให้คนแบบเข้ามาอยู่ในสังกัด แล้วมีการสอนอะไรแบบเทคนิคต่างๆ เยอะแยะมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็วันนี้ในฐานะที่ทีมมาในนามตัวแทนของแบรนด์ Fabio นะคะ เราก็มี เรียกว่าเป็นแบบโปรโมชั่น มี ค่าคอมมิชชั่นที่แบบนำมาฝากกับ creator ทุกคนด้วย เดี๋ยวต้องรอดูกันภายในงานเลยค่ะ รับรองว่าจุกๆแน่นอน
ก็จะเป็น ซี อี โอ แล้วจะมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้ว
ค่ะ
ให้พูดหน่อยค่ะเรื่องราวแบบว่าเราจะได้ติดตามได้ใช้ได้แบบเห็น product จริงเมื่อไหร่
อืมจริงๆสำหรับเอ่อ product ของทับทิมนะคะ ที่จะออกมาเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามได้ผ่านช่องทางของทับทิมเองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
เรื่องผลงานเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
มาถึงเรื่องผลงานกันบ้างค่ะพี่ทับทิมค่ะล่าสุดไปร่วมงานนะคะ เรื่อง
ที่เป็นซีรีส์กับหญิงรักหญิง
อ่
เอ่อเป็น
อ่
า
ยังไงบ้างคะ
านี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกเลยจริงๆก็ถือว่าเป็นการแบบพลิกบทบาทเหมือนกันนะถือว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ แล้วด้วยความที่ละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์มันเป็นแบบพีเรียดมันย้อนยุคไปถึงสมัยแบบรัชกาลที่สามนะคะแต่สิ่งที่มันท้าทายมากกว่านั้นคือเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในยุคสมัยนั้น เราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันท้าทายนะ เนื่องจากว่า เขามีการบอกเล่า character ของตัวละครผ่านแบบบทประพันธ์ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะต้องมีหน้าที่ถ่ายทอดตัวละครตัวนั้นให้แบบกลับมามีชีวิตให้ทุกคนแบบได้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง
การบ้านหนักไหมครับพี่ทับทิมการละครเรื่องนี้
ก็พยายามดูในเรื่องของ character บุคลิกของคนสมัยก่อน หรือว่าบุคลิกที่เราได้เอ่ออ่านมาจากในบทประพันธ์ว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็พยายามใส่ให้แบบมีความเป็นธรรมชาติ ความเป็นจริตมนุษย์จริง ๆ ในยุคสมัยรัชกาลที่สาม
อะไรคือยากที่สุดสำหรับการรับบทในละครเรื่องนี้
ยากที่สุดเหรอคะ อืม จริงๆ ถ้าถามถึงเรื่องแบบ เรื่องน่าจะเป็นเรื่องคำมากกว่า เรื่องคำแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ การที่เราใช้เรียกชื่อของเจ้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะต้องแบบให้เป๊ะทุกอย่าง เนื่องจากว่ามันเป็นแบบ อ้างอิงในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วย ก็ไม่อยากทำให้มันผิดเพี้ยน ทุกอย่างก็จะต้องแบบเป๊ะค่ะ แล้วก็เรื่องนี้มีการ research มาแบบเยอะมากจริงๆ ต้องแบบยกความดีความชอบให้กับทีมทีมงานเบื้องหลังเลย ข้อมูลแน่นมาก
ตอนนี้ใน TikTok เหมือนมีคนเอาพี่ทับทิมมารีเมคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นไวรัลที่เล่นกับพี่หญิงอัษฎาแล้วก็พี่หนิงพงศกรด้วย
ค่ะ อ่า
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนก็โหไปแท็กที่พี่ทับทิมแบบเล่นตกเล่นอะไรเงี้ยเป็นไวรัลเราก็อยากจะเห็นผลงานนั้นอีกครั้งหนึ่งพี่ทับทิม แล้วก็บทบทบทบางบทบางคำพูดของพี่ทิมเป็นไวรัลด้วยนะ
โอ้
คนใน TikTok มาเล่นกันเยอะเลย
ค่ะ โอ้ยก็ดีใจนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วก็หยิบยกแบบเอ่อซีน cut scene ของอาทิมต่างๆ ในแบบละครมาเป็นแบบไวรัลใน TikTok แล้วก็เล่นต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความบันเทิงให้ทุกคนได้ได้สนุกสนานกันแล้วกันเนาะก็ได้เห็นบ้างเหมือนกันว่าแบบเออมีการหยิบยกมาเล่นบางคนก็ทำน่ารักเชียวอ่ะ
จะได้เห็นบทร้ายแบบนี้ไหมคะพี่ทิมดู
ไม่แน่ค่ะไม่แน่ จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีแบบผู้จัดคนไหนแบบสนใจก็ติดต่อได้นะ คือณตอนนี้ทีมดูถ้าเกิดว่าแบบเออมีบทที่มันสนใจแล้วมันถ้าทีมรู้สึกว่ามันท้าทายความสามารถของทีมแล้วมันเป็นบทที่แบบรู้สึกว่าแปลกใหม่อะเราก็ยินดีรับโดยที่เราไม่ได้แบบเกี่ยงเลยว่าเฮ้ยจะต้องเป็นนางเอกจะต้องเป็นเอ่อนางร้ายหรืออะไรนะ แค่แบบว่าขอให้บทแบบมีความสำคัญและน่าสนใจ ยินดีค่ะ ในฐานะนักแสดงหนึ่งคน
ในปีนี้เนาะเพื่อนร่วมช่องเพื่อนแบบเพื่อนเราที่แบบว่าเคยร่วมงานกันเขาก็แบบสละโสด
ค่ะ
สละโสดพี่ออฟเปีย
กัน
อืมอุ้ยดีใจด้วยจริงๆ
แล้วทางทัพทีมมีแววเอออะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีแบบสละโสดไหมคะ
ของอาทิมรอก่อนนะ <laughs> รอก่อนค่ะ แต่ก็มีแบบว่าในแบบรุ่นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอบเห็นก็แสดงความยินดีไปอย่างพี่ออฟนี่คือรู้จักมาตั้งแต่ละครเรื่องแรกของอาทิมอะที่เจอพี่ออฟแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเรารู้จักมาตั้งแต่ตอนเด็กอะแล้วพอมาตอนเนี้ยเราเห็นเฮ้ยพี่เขากำลังจะก้าวไปอีก step หนึ่งของชีวิตแล้วก็รู้สึกแบบดีใจด้วยมากๆ
เหมือนแบบว่ามีแบบรีบตามมานะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
<laughs> ไม่มีไม่มีรีบตามไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นแค่แบบว่าแอบเห็นแบบอุ๊ยเพื่อนอุ๊ยคนนี้ก็แบบไปแล้วอุ๊ยคนนี้ก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีเล่นไหม
แล้วความรักของพี่ทับทิมนะคะตอนนี้เป็นยังไง
happy ค่ะ
เออ
สดใสค่ะมีความสุข
แล้วเราจะมีแบบว่าโอกาสที่จะได้เห็นแบบว่าเออไหมทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแบบที่ออกงานคู่หรือว่าแบบต้องมา
ออกสื่ออะไร
อุ้ยออกงานน่าจะยากนิดนึงนะ <laughs> เพราะที่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยที่จะแบบออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราใช้ชีวิตตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าถ้าที่มีความรู้สึกว่าในส่วนของตรงเนี้ยเราไม่อยากให้มันกระโดดเข้ามาอยู่ในพื้นที่สื่อ สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นแบบด้วยไลฟ์สไตล์ของอาทิมด้วย ที่เราแบบเอออยากจะอยู่แบบนั้น คือการการใช้ชีวิตของอาทิมคือแบบใช้ชีวิตเหมือนแบบคนปกติทั่วไปเลยตามไลฟ์สไตล์ทั่วไปของเราเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าเอาออกมาอยู่ข้างหน้าแค่นั้นเองค่ะ
ขอโทษนะครับพี่ทับทิมกี่ปีแล้ว
เอ่อประมาณสองปีเกือบเกือบสามปี
งั้นสั่งแต่งไหม
ว้ายรีบเลยเหรอ รีบเลยเหรอคะยังไม่รีบยังไม่รีบ
อันนี้เห็นหลายๆคนก็บอกว่าเออแบบอยากให้ทัพทีมแบบตั้งแต่อยู่วงการมาก็ไม่ค่อยได้เปิดตัวในเรื่องของความรักมากเนอะถ้าเกิดว่าคนนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นเปิดตัวหรือว่าเปิดตัวทีเดียวก็คือแบบว่าเป็นฝั่งเป็นฝาไปเลยหรือยังไงคะ
<laughs> ค่ะ คิดว่าเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวทุกคนน่าจะรู้เองพอถึงเวลานั้นน่ะต้องบอกอยู่แล้ว เดี๋ยวบอกค่ะ เดี๋ยวบอกแน่นอน ก็เดี๋ยวรอนิดนึงนะ <laughs> มีข่าวดีแล้วจะรีบบอกเลยค่ะ
โอเคค่ะอ่ะให้พี่ทับทิมฝากผลงานดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะฝากด้วยนะคะสำหรับผลงานละครของทีมนะคะ ใครที่คิดถึงเร็วๆนี้จะได้ชมกันแล้วนะสองเรื่องนะคะ ปราการแสงจันทร์แล้วก็หม่อมเป็ดสวรรค์นะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะอินเสิร์ตก่อนนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ